เล่นเกมไม่เก่งแต่เรื่องเย็ดอย่าให้บอก นั่นแก๊สใช่ไหมโอเคมาถูกกันมัน save มาแล้ว โอเคถูกอะ กังฟูเฮยจ้าเรียบร้อยสัตว์โดนเก็บ เอาไอ้เหี้ยนั้นตายไหมโอเค ระเบิดตุ้มตาม ระเบิด ระเบิดแป้ว สองดอก ตายไม่ตายก็ไม่รู้แล้วสัตว์อุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยหุ่นยนต์ยังไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย ตายสัตว์ อุ้ยเหี้ยอะไรวะ ข้างบนอีดอกอยู่ไหนออกมาดิโผล่หน้ามาดิ ลงมาแล้วหน้าลงมาแล้ว เหี้ยอยู่ขวานี่วะ fuck โอ้ยสัตว์เพิ่งเก็บเกาะเสียเกาะเลยอีห่า ใครดันโอ้โหโอ้โหคุณโอ้โหเอาไปแดก เอ๊ แกนนี้หมุนได้ไหมเนี่ยไม่หมุน ข้างบนมีอะไรเก็บไหม ไอ้เหี้ย มันบอกว่าได้ motherfucker มึงนั่นแหละ motherfucker ไอ้แม่เย็ด ตายไหมตายไหมสัตว์ ลงแบงล่างไปห้องนั้นแน่ๆเลย yes MLG โคตร MLG ให้ no scope ให้ no scope ไหม360แล้วก็ยิงแหวว360เฮียไม่ถึง อันนี้หาอันนี้360อ่ะเฮียตายแล้วไม่ทันแล้ว เดี๋ยวค่อย MLG ใหม่ <laughs> โอเคผีมากู MLG ไม่ได้แล้ว
She's close now. Her presence is strong.
เธออยู่ใกล้ๆเราแล้ว ความรู้สึกเหมือน พลังงานแม่งอยู่ใกล้ๆตัวเราเฮียพลังงานผี พลังงานของผีผี ผี ได้กลิ่นเค็มมาถึงนี่เลย เปิดไม่ได้โอเค สวัสดีสวัสดีมอสเกมร็อก เกมก้อนหิน <laughs> ทุกครั้งที่ถึงจุด save FPS ของคุณจะตกนะครับนั่นคือ เฮียแม่งเจอกูแล้ว ตอนนี้หัวทิ่มไอ้เฮียนี่มันอะไรมันทำอะไรกันอะ ขนส่งของเหรอ What the fuck ใครยิงปืนโคตรแรงเลยเฮีย อ้าว ตายยังตายหายังดีมากตายซะ เก็บกระสุนแป๊บ yes โอ้แจ็คแม่งแหลกอีกแล้วอะไอ้เหี้ย ดูดิ โคตรแหลกหันแล้วแบบ ใครก็ดูออกใช่ไหมว่าแหลก มันไม่ลื่นเหมือนในแกไอ้เหี้ย โอเคมันบอกว่าพลังงานของผี ผีผี ผี ผี อยู่ใกล้เรา ตัวละครกูชื่อเหี้ยยังไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> มืดขนาดนี้เธออยู่ใกล้ๆหรือเปล่า กวนใจขอบคุณที่กดซับ มาคอสขอบคุณที่กดซับ เมื่อกี้บอกว่ามีรถมาจากทางตะวันตกน่าจะเป็นศัตรูแน่เลย จิรายุขอบคุณที่กดซับ
เล่นเกมไม่เก่งแต่เรื่องเย็ดอย่าให้บอก
มาขอบคุณที่กดซับ ไม่รู้ว่าใช้กูเห็นชื่ออะไรก่อนกูอ่านคำนั้นอ่ะ
เล่นเกมไม่เก่งแต่เรื่องเย็ดอย่าให้บอก
FC NoPee กูกดซับตัวเอง ผีตดเป็นไงวะ เฮ้ยเหี้ยแม่เย็ดไอสัตว์นึกว่าผีอินจาหน้าหี อยู่ไหนอะ จะวิ่งไปไหนมึงจะวิ่งไปไหนยิงตูดแหกเลยสัตว์ เฮ้ย bitch ตกไปซะไอสัตว์ ไอเหี้ยตกใจมากกว่าตกใจผีอีกไอหาพวกนี้ เคยเล่น The Falling Sun ไหมไม่เคย เอาแก What the fuck ลงมาดิ อ้าวไม่ลงมาไอสัตว์แล้วกูยิงมึงไงมาแล้วมาแม่งมาแล้ว เปียง เปียงยิงควยแหก Headshot หัวทิ่มมีอีกไหมมีอีกไหม พวกนี้เป็นแบบเมลี่อ่ะมาฟันเราอ่ะแต่คือเลือดเราไม่ลดเกาะแม่งลดแทน เอาแก ไม่โดนว้าว ตกไปเลยมึง ขึ้นอย่างไหนก็ลงไปซะ เสียงกระจกแม่งเป็นอะไรที่ดังชิบหายเลย ตอนนี้ก็ตีกลอง แห่เชียงเม้งไอ้สัตว์ปอแปะปอแปะปอแปะไอ้สัตว์ตรุษจีนมาถึงแล้ว โอเค แล้วตรุษจีนก็จบไป ปืนซื้อมาจากร้านไหน โอ้ยเฮียกด save ดีกว่า กระจกอาจจะมีเฮียยิงเข้ามา ไม่ว่ะ โอเคงั้นเดินไปแล้วกัน มันยิงใครอ่ะ อ๋อ ยิงพวกรปภ.กูไม่เกี่ยว ไม่ยุ่ง ไม่เรื่องของเราเขาฆ่าเอง พวกเราก็ นั่นไง ปัญหากูแล้วไง ตอนนี้ใช่ไหม ประตูเปิดนี้มันกลายเป็นปัญหากูแล้วแชท <laughs> สัตว์ แม่งรอกูอยู่ข้างนอกอ่ะ เปลี่ยนปืน ใส่เกราะ ready แล้ว กู ready I am ready to fuck you bitch ใช่บอกให้360ใช่ป่ะ360หลบกระสุนเย็ดแม่ว้าวแล้วก็ยิง MLG สัตว์โดนไม่ work เลย <laughs> ว้าวว้าวหลบหลบ หลบหลบหลบเร็วหลบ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  เฮ้ยเหี้ยเต็มหน้ากูเลย แอบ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 ไอสัตว์ โอ้ยกี่ตัวเนี่ย save กด save MLG วิ่งไปอย่างเร็วครับก็ slow motion 360แวว360แล้วก็กลับมาแหวบแล้วก็360เย็ดแม่แหวบแล้วก็360เย็ดแม่หมดหมดหมด <laughs> หมดตะโลกูอ่ะ360แมวไม่โดนโอเค มึงตายแน่360ไม่โดนไอ้สัตว์ มันหนีแม่งต้องตายแน่เลยว่ะ เดี๋ยวกู360นี่ก็ได้เอาเฮียระเบิดหมด ว้าว No scope ไอสัตว์ quick scope เปียง quick scope เปียง <laughs> กว่าจะฆ่าแม่งได้ ทีนี้เราเก็บปืนแรงไว้หนึ่งปืนแล้วก็ปืนธรรมดาปืนยิงไกลปืนใกล้ เสียงอะไรวะ เล่น The Five Nights at Freddy's ป่ะไม่เล่นแจ๊ด ให้คนอื่นเล่นเลย <laughs> เล่นแล้วหัวร้อนไม่อยากเล่นเลย หัวร้อนตรงแบบไอ้เหี้ยกูแม่งจะ6 โมงเช้าแม่งมาหลอกกูฮะ6:50ไอ้เหี้ยเริ่มใหม่แล้วกูแบบ กูสารอเวลากูเริ่มใหม่ คือโดนไอ้พวกตุ๊กตาเหล็กแม่งหลอกจนแบบว่า เบื่อแล้วอะแบบชินอะชินกับการแม่งกระโดดมาจ้าเอ๋กูอะก็คือกูอยากผ่านๆอะกูไม่อยากโดนหลอก เลยไม่เล่นดีกว่า เปียง ว้าวเปียงว้าวเปียงเย็ดแม่ไม่เหลือเลยโอเค ไอ้สัตว์เหลือคนนึงโอเค คนนี้ไม่เห็น แหมถ้าเห็นนี่เสร็จหมดแล้ว เติมเลือดเก็บเมดิก เอานี่ทางลัดแน่ๆเลยว่ะทางลับ เช็ค เอาโอเคเปิดแล้ว อู้ปืนเพียบ เก็บ มีผีอยู่ในจอนะวะไม่มี เก็บเกาะโอเค ไม่มีนะดูเดี๋ยวดูสักพักยังมีแม่งไหม ไม่มี เป็นทางให้เราเดินมาแล้ว What the fuck เสียงอีกา เอามาเย็ดกาหรือเปล่า พ่อแม่ไม่สั่งสอนแล้วมาเย็ดสัตว์นะ ตรงนี้ไปได้วะ ไปไม่ได้โอเค Baby Bear โอเคมีคนมาช่วยเพื่อนเราแล้ว กองหนุนมาแล้วดีมาก ทำไมไฟมันดับดับวะ จิตมืดมากตะกี้ไอสัตว์ เอา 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 ยังไงวะเนี่ยลงแบงล่าง แล้วตรงนั้นอะไรอ่ะลิฟต์ กดเตียบแล้วกัน อ๋อเพิ่มเลือด145แม่งทำเหมือนซีเรียสแซมมีเพิ่มเลือดอย่างนี้ด้วย สักพักหนึ่ง FPS จะตกอะครับเดี๋ยวมึงดูตกแล้วไอสัตว์ อะไรกันคราวนี้เอาไอสัตว์ตกลิฟต์อีกอ้าววัดตกไม้น้ำ ศพคนว้าว ช่วยอัวด้วย จะออกไปยังไงคราวเนี้ยไอเฮีย What the fuck เฮ้ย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 ไอเฮีย เฮ้ยเอามาไอเฮีย ขึ้นไอสัตว์ขึ้น ไอเฮีย เสียงอะไรว่ายไว้สัตว์นึกว่าผีว่ายเย็ดแม่ ผีน้ำอ่ะมันไม่รู้หนังเรื่องเฮียมีผีในน้ำอ่ะโคตรน่ากลัวไอ้สัตว์ ลงมาแล้วลงมาข้างล่าง ได้ยินเสียงผีกระซิบ แม่งกระถางเอ้ยทางนี้ตรงนี้เคยมานี่แล้วกูโดน มีผู้หญิงกระซิบอยู่งั้น ไม่มีอะไรว่ะแต่เอามาอยู่งั้นแน่ๆเลยตรงเป้าเนี่ย What the fuck ถ้าหันแบงหลังก็เจอเฮียไม่มี นั่นน่าเป็นเสียงเอามาโดนคลอดแล้วตายใช่ไหม What the fuck ไอ้เฮียนั่นไรไอ้สัตว์ What อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นั่น เฮ้ย อ้าว โอ้ผีหลอกเด็ก นินจายังน่ากลัวนี่ไอ้สัตว์กระจกแตกอ่ะ <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้วเหรอ ห้องนั้นนั่นไงสัตว์อยู่ข้างหลังกู แหม เราต้องไปช่วยผู้หญิงแล้ว ไอ้เฮียนั่นมันได้ผู้หญิงเราไป ตอนจบได้เย็ดเขาไหม อ้าวไม่ปืนจับผิด ปืนจับดูไม่มีชีวิตชีวา มันมีกี่ด่านวะเนี่ยอันนี้ด่านที่9แล้ว ปืน มาลำพองกับป้อมปืนอ่ะไอ้ ปิ้ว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 อ้าว อ้าวเฮียมยิงระเบิดไอ้สัตว์ยิงโดนถังระเบิดกูก็ damage เกาะหายไปเลยอย่างไว ป้อมปืนแม่งต้องมีเยอะกว่านี้แน่เลยวะ มุดใต้ท่อดีกว่าจะได้ไม่ต้องเจอป้อมปืน ใช่ไหม อ้าวออกไม่ได้เวรกรรม จะเก็บระเบิดได้ ตรงนี้ออกได้นี่หว่า ออกได้ไหมพังได้ไหม ไม่พังอ่ะไม่พังอ่ะ กูเสียใจมาก เอาอีกแล้วอีห่า โอ้โอ้ เออ ตาย ตัด เกาะกระสุนออกมา มาแล้วตรงนี้โอเค ตายเปิดใช่ไหม No fuck you ให้กูไปทางลำบากตลอดเลย แม่ง มาอีกฟากหนึ่งข้ามมาแล้ว แก เหมือนแมลงสาบมือสัตว์เข้าประตูไม่ได้ต้องเข้าไม้ท่อ ท่อเหม็นเหม็น เออ มึงตายแน่ ไอ้จัดหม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 ด ไอ้นั่นตายแล้วโอเค จีจี มีอีกไหม ป้อมปืน ใครโยนแล้ววะ เฮ้ยแชทไอ้เหี้ยอ้วนนี่หว่าไอ้เหี้ยอ้วนยังไม่ตายแชทไอ้สัตว์ ปิวเลยครับหัวทิ่มกำแพง What the fuck มีอีกเหรอ แม่งมีอีกไอ้สัตว์ข้างบนข้างบน ไอ้เหี้ยอ้วน สัตว์ ตุ้มตามโอ้โหเลือดโอ้โหเลือดออกขนาดนั้น ไปหาเหี้ยอ้วนดีกว่า ไอ้เหี้ยอ้วน ฮะมึงทิ้งกูเข้าไปในท่อแอร์ช่องแอร์ตรงนี้เปิดไหมไม่เปิดนั่นไงแม่งล็อกไว้ด้วย มึงโดนกูแน่สัตว์เหี้ยอ้วน นะอ้วนมานี่เลยเห็นไหมแชทอ้วนยังไม่ตายเว้ย มีคนบอกว่าอ้วนตายแล้ว ครั้งก่อนตอนเรารู้แล้วว่าตอนนี้มันแม่งไม่ตายมันยังมีชีวิตอยู่ แล้วกูจะเข้ายังไงวะเนี่ย โอเค เข้ามาแล้วดูแล้วไม่มีหาอะไร นี่ไงประตูนั้นใช่ไหม ขึ้นไปข้างบน
เล่นเกมไม่เก่งแต่เรื่องเย็ดอย่าให้บอก
คนคาซาซาขอพื้นกดเสียบ อะไรวะแบล็กดอประตูดำขอพื้นกดซับ
เล่นเกมไม่เก่งแต่เรื่องเย็ดอย่าให้บอก
ผีสะอาดขอบคุณกดซับ บอยบอยขอบคุณกดซับ ขอบคุณกดซับทุกคน เมื่อไหร่กูจะได้ปุ่มสปอนเซอร์วะเนี่ย ไอ้อ้วนหายสัตว์เอ้ยแน่นอนมันจะอยู่ให้กูฆ่าเหรอ นี่ใครอ่ะ เราชื่อว่าโนตัน มันบอกว่ามึงคิดเหรอว่า เราจะสามารถลบข้อมูลออกจากฮาร์ดไดรฟ์ได้โอเคกูแปลไม่ทัน <laughs> โนตันเราชื่อโนตันเหรออ้าวจัด เราชื่อโนตันเราเป็นโปรแกรมแอนตี้ไวรัส เราฆ่าได้โหดตัดมากเลยว่ะแชทมึงดูดิ ทะลุลูกตาทะลุคอ นี่ก็ด้วย เอ้า โอ้ขาด่วน ไอ้นี่โดนอะไรมั่งเนี่ย โอ้โหจัดเอ้ยหลายดอกเพิ่งจะตายแหมนัดเดียวหน้าตายตั้งตอนแรกนะเกมแม่ง ไม่ realistic ป้อมปืนมาอีกดิ ที่อย่างนี้ นั่นไงกูว่าแล้ว ตรงนี้ไงนั่นไง ทำไมยินเสียงแก๊สรั่วมันจะระเบิดใส่หน้ากู โอ้ กูรู้มึงให้กูเข้าไปยิงไอ้เหี้ย ตรงนี้ไปได้วะเนี่ย แงะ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  ว้าย กูว่าแล้วไงแชทกูบอกแล้วแม่งมีเสียงแก๊ส <laughs> ไอ้สัส โอ้ยเจ้างานต้องผ่านกูจริงเฮียป้อม เออจีจีน้อง ตายหาตา ขาด้วนนะครับจีจีน้องขาด้วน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 เอาเฮีย รู้สึกปืนนี้แม่งยิงดีว่ะ เอาแล้วมาล้อเลียนกูอีกแล้ว แหมโชว์ตูดให้กูแล้วก็ยังจะหนีกูอีกนะไอ้สัส นึกว่าคนยืน <laughs> โอ้โหตายได้โหดมาก แขนมึงนี่ <laughs> เฮ้ยแม่งไม่ตายขอโทษ ปืนนี้ไม่ต้องใช้ slow motion หรอ ยิงได้โอเคมากเลย กระสุนกูหมดแล้วอะแชทเสียใจ ต้องกลับมาใช้ลูกซองอีกแล้วเหรอ โอ้ ใช้ปืนนั้นกระสุนลูกซองแม่งเต็มแทน โอเคกลับมาใช้ลูกซอง ได้กระสุนเติมไม่ใช่ว่ะคนละปืน